เราไม่ต้องเกมเล่นเกมบ้าๆบอๆอย่างนี้ให้ผู้บริสุทธิ์ต้องมาตายอยู่ในสถานที่แห่งนี้ เอาจัดการผู้คุม นาย <laughs> ผู้เล่นแหกกฎเว้ย ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับตอนนี้ก็อยู่กับ เกม Roblox นะฮะในแมป Squid Game ซีซั่นสองนะครับก็ใครที่ดูซีรีส์ติดตามซีรีส์นี้อยู่ก็น่าจะรู้ดีนะครับผม โอเควันนี้ก็ <laughs> จะมาลองเล่นดูนะครับว่าผมจะ ผ่านไปได้สักกี่ด่านนะครับ เกมปลาหมึกชิบหายแล้ว พร้อมครับ ไปอีกด้านหนึ่งแล้วคุณจะปลอดภัย ดึนดึนเอาโหตายไปแล้วเหรอโอ้โหแม่งโหดเกิน เอ๊บ ไอ จีลาจีลาจุเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นไม่ต่างกันในซีรีส์เลย แล้วผมอันดับหนึ่งไง ปึ๊บ ไปครับ ปึ๊บ อุ้ย อุ้ยอุ้ย ครับ คนนั้นถึงแล้วอะ ไปครับผม อ่านับโอ้โห ได้ครับโอเครู้แล้วรู้แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันแม่งผลักผมเข้าไปใน ในอันนี้อีกอะเอ้ายังเหลือสองคนเหรอที่ยังไม่มาเนี่ย โอ้โห ไม่น่าทันแล้วครับเนี่ย ด่านอันนี้เหรอ ทำยังไงเล่นยังไงครับเนี่ยในเกมคุณทำงานทำงานวิ่งไปรอบๆเพื่อตรวจสอบ ที่ขุด ที่จุดแต่ละจุดอืม มันยังไงวะ โอเค วิ่ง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 ใช่ปะ วิ่งแหละ <laughs> เกมแรกครับ โยน โอเคผ่านไปลุย เกมสองคือยังไง โยน โอ้ยไม่โดนไม่โดน เฮ้ยโอ้โห โอ้ย
Nope.
อย่ากดดันดีเพื่อน เฮ้ยอะไรเนี่ยโยนยังไงเนี่ย โอเคไปลุย น้ำโด่งครับน้ำโด่งตัวนี้ เอ่อคือยังไงวะ กดตามจังหวะใช่ไหม โอเคโอเคเข้าใจแล้วครับ เฮ้ยถูกด้วย โอ้ยสุดท้ายปะชิบหายละตึง ตึง ตึง โอเคจำได้ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บไป let's go <laughs> ผ่านเฉย อ่านต่อไปความคืบหน้าการหมุน ให้ทำหมุนเหรอ อ่ะหมุนครับ ยังไงวะ หมุนไปเรื่อยหมุนไปเรื่อยหมุนไปเรื่อย let's go ผ่าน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 ด่าน สุดท้ายปะ ปีไง แตะ อ๋อดอก อีกทีวะ อ้าวผ่านโอ้ยโอ้ยโอ้ย จบไหมผ่านยัง ผมน่าจะผ่านแล้วนะ เย้ ผ่านแล้วครับ โอ้โหผม อันดับคนแรกเลยปะเนี่ยที่ที่ผ่านเนี่ย เหี้ยละ ผู้เล่นที่แข็งแกร่งที่สุดมาดิครับ กูพร้อมบวกอ่ะ มึงมาดิมึงมาดิ ไอ้เหี้ยมันนัวกันแล้ว เฮ้ยเอาผู้คุมผู้คุมเอาผู้คุมไหมเอาผู้คุม ฟาดผู้คุม ไอ้เหี้ย จัดการผู้คุมจัดการผู้คุม เฮ้ย จะตายครับจะตาย ต้องเอารอดเราเราต้องรอดได้ อีกหกสิบวิ หนัวกันเลยครับผม ขอไม่เอาด้วยนะ โอ้ผู้คุมแม่งมาแล้ววะ ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยวครับผมไม่เกี่ยวครับ เดี๋ยวต้องรอดให้ได้ครับ ชิบหายแล้ว สี่สิบวิครับสี่สิบวิ อย่ายิง จะอ๋อผู้คุม เราไม่ต้องเกมเล่นเกมบ้าๆบอๆอย่างนี้ นาย ไอ้ บ้าบอที่สุด ให้ผู้บริสุทธิ์ต้องมาตายอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ผู้คุม เอาจัดการผู้คุม นาย <laughs> ผู้เล่นแหกกฎเว้ย ผู้เล่นแหกกฎเว้ย อันดีผู้คุม เหลือหนึ่งคนวะ อุ้ยตะเกียบม้าหมุนครับ ห้าคนนี้ใครจะเป็นผู้รอดชีวิตคนสุดท้าย พร้อมแล้วครับ คือความความยากคือเราจะวิ่งไปไม่ทันนี่แหละ ตึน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  เอ้ย เอ้ย มาดิ ไป ไป สี่ player สี่ player กูกูกว่า สี่ player แล้วมีคนไม่รอดหนึ่งครับโอ้โห เตรียมผักเลยบอกเลย แม่งยากอยู่นะเพราะแม่งเหลือแค่ห้าคนเองอะ มาครับผม เหลือสี่คนแล้ว ไม่ถ้าถ้ามันต้องการแค่ห้านี่คือจบเลยนะ โอเค โอ้ย เอ้าแล้วคนเมื่อกี้รอดเหรอ มันต้องการกี่คนกันแน่เมื่อกี้ โอ้ยแกแกแก อุ้ยสี่ player สี่ player ตรงนี้ตรงนี้โอเคโอเค มา กี่คนวะเนี่ยสี่คนโอเค แม่งมาไวไปไวเว้ย มันต้องไม่รอดไม่รอดหนึ่งดิเพราะว่ามันเศษหนึ่งนะ คือผู้คุมเขาฆ่าไม่ทันเหรอ ใช่ปะ อ๋อเขาฆ่าไม่ทันครับมันก็เลยเหลือ ผู้คุมเราไปฆ่าผู้คุมไงมันผู้คุมไม่เหลือคนเดียวเลย แล้วผู้เล่นมันก็จูกได้ โอเค เขาตายปะตาย ตายไปแล้วเหลือสี่คนแล้ว ตึ๊ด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  กูกิ๊กโกกิ๊กโกแกกูกิ๊กโกกิ๊กโก ห้าคนนั่นไงกูบอกแล้ว ห้าคนมันจะรอดได้ยังไงวะเพราะแม่งมันเหลือแค่สี่ไง ฮะถามหน่อยดิ ยังไงวะ คือห้า player ไม่รอดแล้วปะ เฮ้ยเข้ามาดิเฮ้ย โอ้เราต้องหลบให้ได้ครับถ้างั้นถ้าถ้าคนไม่ครบเราก็ต้องรอดจากผู้คุมไม่ได้แค่นั้น จะปะ แตกดิ แตกดิรอเฮียเลย หลบไว้หลบไว้หลบไว้ หลบไว้ อย่า โอ้ย โอ้โหตาย มันต้องการห้าคนเหรอครับชีวิตใหม่ โอ้ต้องเติม Roblox ด้วย เป็นผู้ชมแล้วกัน ตายหมดอะดิ เหลือใครล่ะ ไม่น่าเหลือใครนะเอาเหลือคนนี้เหรอ เอ้าแล้วเขามาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ งงเนี่ย รอดอยู่คนเดียวโอ้ยตาย โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ